คดีของกำนันนกนะครับในการก่อเหตุยิงสารวัตรทางหลวงอย่างสารวัตรแบงค์เนี่ยนะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องจะเงียบๆไปแล้วครับแต่หลายคนก็ยังจับตามองในเรื่องของการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ครับล่าสุดนะครับดูเหมือนจะมีการรายงานข่าวออกมาและเปิดเผยข้อมูลหลักฐานชุดใหม่ครับพยานบุคคลสำคัญอีกคนที่อยู่ในงานนะครับและน่าจะรับรู้ข้อมูลสำคัญครับก็คือเจ้าของโต๊ะจีนนะครับในงานปาร์ตี้ของกำนันนกที่เป็นคนไปจัดโต๊ะจีนไปตั้งโต๊ะจีนอะไรต่างๆในงานน่าจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและใครบ้างที่ทำลายหลักฐานและช่วยเหลือนะครับเนี่ยครับคือ เป็นการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับสื่อคือเธอคนนี้เนี่ยเป็นลูกสาวคนจัดโต๊ะจีนนะครับในคืนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเธอเปิดเผยว่าหลังจากที่มีการก่อเหตุยิงสารวัตรแบงค์ในงานปาร์ตี้ของกำนันนกแล้วเนี่ย โต๊ะจีนที่ถูกจัดเรียงตั้งไว้ในบ้านกำนันถูกสั่งให้เก็บทันทีครับ และถูกคำสั่งใหม่ช่วงตี 3ให้กลับมาจัดโต๊ะให้เหมือนเดิมนี่คือเหตุเกิดได้ประมาณช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับถูกให้เก็บโต๊ะไปเลยทันทีพอตี 3บอกให้จัดโต๊ะใหม่ หลังจากจัดโต๊ะจีนใหม่ช่วงตี 3หลังจากจัดโต๊ะจีนใหม่คือช่วงก่อนจะมีเกิดเหตุนะครับเธอบอกว่าพ่อกับแม่เธอเนี่ยกลับมาบ้านประมาณเที่ยงคืนเพราะไปจัดโต๊ะปาร์ตี้ที่บ้านกำนันเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเจ้าของโต๊ะจีนนะครับโทรกลับมาหาพ่อของเธอบอกว่าช่วยไปจัดโต๊ะจีนใหม่ให้เหมือนเดิมหน่อย ช่วงเวลาประมาณตี 3ตอนนั้นเนี่ยพ่อกับแม่เธอก็รีบขับออกจากบ้านไปจัดโต๊ะจีนใหม่ที่บ้านกำนันครับโดยจุดสังเกตหลายจุดที่เธอบอกคือผ้าคลุมที่ปรากฏในภาพเนี่ยเป็นผ้าคลุมโต๊ะชุดใหม่นี่คือเจ้าที่ไปตรวจที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับก็จะเห็นในโต๊ะตั้งเรียงเนี่ยคือเธอบอกว่าในผ้าที่คลุมเนี่ยมันเป็นผ้าชุดใหม่นะคือไปเปลี่ยนตอนตี 3เนี่ยครับไปเป็นผ้าชุดใหม่เปลี่ยนทั้งหมดนะครับไม่ใช่ชุดเดียวกับชุดที่ตั้งไว้ก่อนหน้าไม่ใช่ผ้าคลุมโต๊ะชุดเดียวกับช่วงที่ยิงสารวัตรแบงค์ ตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ย ก็เจอรอยเลือดที่โต๊ะเล็กครับก็ทำให้เกิดข้อพิรุธว่าเลือดอะไรเพราะผ้าคลุมโต๊ะชุดที่1เนี่ยมันถูกเก็บไปหมดแล้วผ้าคลุมชุดแรกถูกรวบกองไว้เตรียมไปซักเนื่องจากมันเลอะอาหาร ขณะที่แม่ของเธอเองก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมาจัดโต๊ะใหม่เนี่ยต้องมาตั้งโต๊ะใหม่ แถมเธอยังยืนยันนะครับว่าเธอและครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่คนจัดโต๊ะจีนเนี่ยไม่ได้อยู่ในขบวนการการทำลายหลักฐานและช่วยเหลือกำนันนกอย่างแน่นอนครับนี่ ก็คือถามว่าทำไมต้องไปจัดใหม่ก่อนที่พ่อแม่และที่เธอพยานคนสำคัญที่จัดตั้งโต๊ะจีนจะไปเนี่ยก็คือเกิดการทำลายพยานหลักฐานกันขึ้นแล้วนะครับก็ต้องเรียกคนจัดโต๊ะจีนเฮ้ยมาจัดใหม่หน่อยให้เหมือนเดิมนะเพราะมันเกิดเหตุยิงตำรวจไปเลือดอะไรเปื้อนไปหมดนะครับ